วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
นายสุรทันมักคุ้มสุขไพศาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครขอเชิญพี่น้องร่วมงานสืบสานประเพณีไทยแข่งเรือลอยกระทงของตำบลบ้านเหล่าวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้พบกันที่อ่างเก็บน้ำห้วยผาลาดตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์เชิญชมกิจกรรมภาคกลางวันไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับการแข่งขันเรือพายประเภท2ฝีพายว่าทีมใดจะเป็นแชมป์แห่งคุ้งน้ำห้วยผาลาดปีนี้เชิญชมการแข่งขันกีฬามหาสนุกเชียร์สุดฮากับการแข่งขันกีฬาภูมิปัญญาไทยมวยทะเลขอเชิญชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำชิงรางวัลมากมาย
เสียงตะโพนปะดิ่งเท่งขึ้นสาธุการ
พลาดไม่ได้กับการประกวดขบวนแห่สุดอลังการยิ่งใหญ่ตระการตาจากทุกหมู่บ้านในตำบลบ้านเหล่าตื่นตาตื่นใจกับการประกวดความวิจิตรสวยงามการแข่งขันกระทงประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติพิเศษสุดกับการประกวดชายงามเทพบุตรลอยกระทงและการประกวดสาวงามนางนพมาศแห่งตำบลบ้านเหล่าพลาดไม่ได้วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นี้ที่ห้วยผาลาดตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์รับประกันความสนุกสนานและร่วมสืบสานประเพณีโดยนายกสุรทันมักคุ้มสุขไพศาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์การันตีคุณภาพ